สวัสดีครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ตั้งอยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นสถานที่ที่งดงามมากด้วยเจดีย์นะครับ และก็สิ่งสำคัญที่สวยสุดก็คือ พระพุทธรูปนะครับ สีขาวประดิษฐานเรียงกันซ้อนกันอยู่ 5 องค์นะครับ ความโดดเด่นเลยถ้ามองมาแต่ไกลนะครับ
Background อยู่แล้วมันสองแสง
ถ้ามานะครับ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆนะครับ จะมีหมอกสวยงามมากเลยนะครับล้อมรอบ
ก็เลยไม่ได้ทาเปลี่ยนยี่ห้อ
ด้วยพระธาตุนะครับ
มันตลกนะเนี่ย
แต่ที่ผมมานี่คือสายและหมอกเลยหายไปอยู่ครับความงดงาม เรียงซ้อนกันอยู่ครับ แนะนำมาให้ตอนเช้านะครับผมบรรยากาศดีมากครับ
เราถ่ายมุมนี้สวยมากเลย เปิดตรงไหนวะ ดูแว่นตาฉันกลายเป็นสีดำไปแล้ว
ไม่ลงข้างล่างเลย
ต้องมาให้มันครบไงเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามาถึงแล้วนะ
มองวิวไปข้างล่างนะครับ
สวยไหม
สวย มีโอกาสแวะเยี่ยมชมกันได้นะครับ
แต่เขาชอบ